กลับสู่รายการชิงช้าสวรรค์นะคะ กับช่วงนี้โอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
ตอนนี้ค่ะ เราอยู่ในบรรยากาศของปีที่ 6 นะคะ รอบชิงแชมป์ of the Champ ซึ่งเป็นรอบไขว้นะคะ ค้นหาโรงเรียนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เพื่อจะไปชิงแชมป์ of the Champ นะคะ ซึ่งโรงเรียนนะคะที่เป็นคู่สุดท้ายนะคะนั่นก็คือโรงเรียนเทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี กับโรงเรียนบึงกาฬจากจังหวัดบึงกาฬค่ะ แต่ว่าสัปดาห์นี้
ครับผม
ไม่มีการแข่งขันใด ๆ ทั้งสิ้น
แชมป์ฤดูฝน
ค่ะ
กับรองแชมป์ฤดูหนาวเขาไม่แข่งขันกัน
เขาไม่แข่งขันกันค่ะ เพราะว่าโรงเรียนบึงกาฬนะคะ เขามีปัญหาบางประการค่ะ
มีเหตุจำเป็นจริงๆเลยครับเป็นเหตุผลของทางโรงเรียนกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรแต่เทพมิตรศึกษานี่ก็
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ลอยลำเข้าไปเลย เพราะว่าเนื่องจาก
เข้ารอบไปเลย
บึงกาฬสละสิทธิ์เอาละค่ะโน้ตค่ะถึงวันนี้นะคะ เราไม่มีการแข่งขัน แต่ว่าโรงเรียนเทพมิตรศึกษาเขาก็มีโชว์ดีๆมาฝากเราเหมือนกันไปดูเบื้องหลังกันดีกว่านะคะ
ครับ
ว่าน้องๆเขาจะเตรียมอะไรมาฝากคุณผู้ชมกับช่วงนี้เลยค่ะโอ้โหบางกอก
โอ้โหบางกอก
สวัสดีครับ เป็นอาจารย์จากโรงเรียนเทพมิตรศึกษานะครับก็วันนี้ก็ได้พาน้องๆจากโรงเรียนเทพมิตรศึกษาสุราษฎร์ธานีนะครับ มาทำการแสดงแล้วก็มาอัดเทปรายการโทรทัศน์วันนี้ครับรู้สึกดีใจมากครับ วันนี้นะครับก็จะมีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วนะครับ เพลงช้านี่ก็จะเป็นเพลงเอกลักษณ์ไทยนะครับ ก็บ่งบอกถึงความเป็นไทยนะครับ แล้วก็ส่วนเพลง เร็วนะครับ ก็เป็นเพลงต้องใช้สองมือของก๊อตจักรพันธ์อับคอนบุรีธีรโชตินะครับ ซึ่งเป็นเพลงบอกให้พี่น้องทั้งสี่ภาคนะครับ ในการแสดงครั้งนี้นะครับ present ถึงสี่ภาคของ ให้เรารู้จักรักสามัคคีกัน แล้วก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ เราก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นภาคไหนๆนะครับ เราก็เป็นเพื่อนกันได้ครับ
ค่ะก็ฝากถึง แฟนๆนะคะ โรงเรียนเทพมิตรศึกษาก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะในรอบ Champ of the Champ นะคะพวกเราก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ก็ขอฝากแฟนๆทางรายการทุกท่านครับช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ พวกเราที่ไม่ศึกษาสู้ไม่สู้
ถึงแม้จะได้เข้ารอบชิงโดยไม่ต้องแข่งขัน แต่ก็ยังมาทำการแสดงให้ผู้ชมได้ชมกัน ถือว่ามีสปิริตมากเลยนะครับ